ใน EP นี้อยากจะชวนคุยในเรื่องของวัตถุประสงค์ของหลักสูตรฝึกอบรม ซึ่งผมมองโดยส่วนตัวนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวแหละที่ HR จะต้องทำให้ดีนะครับ อันที่จริงวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมเนี่ยพูดถึง หลักสูตร Public Training เนี่ยเราคงจะไปปรับไปแก้อะไรเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า วิทยากรเขาจะเป็นคนออกแบบหลักสูตรฝึกอบรมมา เขาก็จะเขียนวัตถุประสงค์ออกมาว่าเราก็ไปดูว่าวัตถุประสงค์นี้มันสอดคล้องที่เราต้องการหรือไม่ และโดยทั่วๆไปแล้วสังเกตไหมครับว่าวัตถุประสงค์จะเขียนว่าเพื่อ ไอ้นั่นเพื่อไอ้นี่เพื่อไอ้โน่น วัตถุประสงค์จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาที่เขาเขียน วัตถุประสงค์แบบนี้อันที่จริงเราเรียกว่าวัตถุประสงค์ทั่วไปนะครับเป็นวัตถุประสงค์ที่บอกกว้างๆว่า ในหลักสูตรนี้ จัดอบรมเพื่ออะไร นะครับเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิควิธีในการ feedback ผู้ใต้บังคับบัญชา กับกลุ่มที่เป็นหัวหน้างาน เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเทคนิคในการ feedback เพื่อให้ได้ลองฝึกปฏิบัติการ feedback โดยใช้ AID Model ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับนี่คือวัตถุประสงค์แบบเพื่อ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์แบบทั่วไป นะครับ แต่ว่าในหลายๆองค์กรชั้นนำเนี่ย ที่ผมเห็นที่ผมมีประสบการณ์เนี่ยนะฮะ พบว่าเขาเขียนวัตถุประสงค์อีกแบบหนึ่งครับ เป็นวัตถุประสงค์แบบที่เรียกว่าวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม โอเคไหมครับ แล้ววัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเป็นแบบไหนอ่ะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมคือ วัตถุประสงค์แบบระบุว่าจะต้องทำอะไรได้หลังการอบรม ตามทันไหมครับ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมคือวัตถุประสงค์แบบที่ระบุว่าจะต้องทำอะไรได้คือผู้เข้าอบรมจะต้องทำอะไรได้ หรือจะต้องทำอะไรออกมาหลังการอบรม นะครับ วัตถุประสงค์ทั่วไปที่เราเขียนตามหลักสูตรต่างๆเนี่ย ในหลักสูตรอบรมแบบ Public Training เนี่ยโดยทั่วๆไปเขาก็จะเขียนว่าเพื่อไอ้นั่นเพื่อไอ้นี่เพื่อไอ้โน่นเหมือนที่ผมคุยให้ฟังไปก่อน นะครับแต่เราจะไม่ค่อยเห็นเขาเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเหมือนที่ผมคุยเมื่อสักครู่นะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นเขาเขียนว่า ภายหลังจากการอบรมเสร็จแล้วผู้เข้ารับการอบรมจะต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นได้จะไม่ค่อยเขียน ไม่ว่ากันหรอก นะครับเพราะว่า บริษัทฝึกอบรมเขาเป็นคนจัด เขาก็ทำหลักสูตรฝึกอบรมส่งมาให้เราดูเราสนใจเราก็ไปเข้าร่วมนะครับแต่ถ้าเป็นหลักสูตรฝึกอบรมแบบที่เราจ้างวิทยากรมาอบรมกันภายใน ที่เราเรียกว่าจัด in-house training มันไม่ควรเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเป็น in-house training เนี่ย มันควรจะต้องทำวัตถุประสงค์ออกมาเป็นแบบให้เห็นชัดเลยว่าภายหลังจากอบรมไปแล้วเนี่ย เขาจะต้องทำอะไรบ้าง เขาจะต้องทำอะไรได้เขาจะต้องทำอะไรออกมาหมายถึงผู้เข้ารับการอบรมนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ครับคือเราจะต้องติดตามผลไงไม่ให้มันเทรนแล้วนิ่ง เราต้องติดตามผลไง เราต้องไปประเมิน เราต้องไปติดตามผลหลังจากการอบรม นะครับดังนั้นเราจึงต้องอยากรู้ว่าตกลง หลังจากการอบรมมาแล้วนะครับ เขา จะเกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเพียงไหน เขาจะเกิดทักษะมากขึ้นแค่ไหนในเรื่องอะไรเขาจะสามารถไปทำเรื่องใดได้บ้างนะครับ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมจึงมี ท่วงทำนองของการเขียนเป็นแบบว่า ภายหลังจากการอบรมหรือสัมมนาหรือเรียนรู้จากหลักสูตรนี้แล้ว ผู้เข้ารับการอบรมจะต้อง 1. Feedback แก่ลูกน้อง โดยสอดคล้องกับ บุคลิกลักษณะหรือสไตล์การสื่อสารของลูกน้องแต่ละคน ตาม DISC ได้ 2. จะต้อง อธิบายเครื่องมือ เทคนิควิธีการ feedback แบบ AID ได้ จะต้อง ทำการ feedback กับลูกน้องโดยใช้โมเดล AID ได้ อย่างชัดเจนและรัดกุม 4. จะต้องอะไร 5 จะต้อง 6 จะต้องอะไรก็ว่ามา นั่นคือลักษณะของวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม ท่านจะเห็นภาพไหมครับว่า วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมแบบนี้มันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราจะต้องไปติดตามเรื่องอะไร วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมข้อแรกต้องไปติดตามอันนี้วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมข้อ2ต้องไปติดตามอันนี้วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมข้อ3ต้องไปติดตามอันนี้4ติดตามอันนี้5ติดตามอันนี้6ติดตามอันนี้ นะครับ ดังนั้น พอเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมมันจึงง่ายนะครับที่จะไป ติดตามผลหลังจากการอบรม โอเคไหมครับ เราจะเห็นองค์กรไม่ว่าจะเป็น PTT ไม่ว่าจะเป็น SCG ยกตัวอย่างแค่2องค์กรนี้นะครับเขาจะเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมทั้งหมดเลย นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มันไม่ยากหรอกเพราะวิทยากรเป็นคนเขียน โอเคไหมครับวิทยากรต้องบอกได้ว่าตกลง สิ่งที่อาจารย์สอน นะครับมันจะทำให้เกิดผลอะไร และแน่นอนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมแบบนี้จะเอาไปใช้ในการทำเครื่องมือในการประเมิน นะครับว่าตกลงแล้ว คนที่เข้าอบรมเนี่ยเขาเกิดทักษะก็เกิดความรู้ความสามารถเรื่องนั้นมากขึ้น หรือ ไม่มาก สอดคล้องกับที่เราคาดหวังหรือเปล่า ซึ่งจะง่ายมากเลย เวลาที่จะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ดังนั้นผมอยากจะแนะนำให้ เวลาที่เราขอหลักสูตรฝึกอบรมแบบ in-house จากวิทยากรเนี่ยนะครับ ท่านควรจะบอกเลยว่าอยากได้วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมอ่ะ คือวัตถุประสงค์แบบว่า ภายหลังจากการอบรมเสร็จสิ้นแล้ว ผู้เข้ารับการอบรมจะต้องสามารถทำโน่นทำนี่ทำนั่นได้เนี่ยให้บอกมาเลย แล้วสาระสำคัญเรื่องหนึ่งนะลองสังเกตดูวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเนี่ยจะไม่เริ่มต้นด้วยคำว่าเพื่อนะจะเริ่มต้นด้วยคำกริยา นะครับเช่นวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมข้อ1ผู้เข้ารับการอบรม จะต้อง สื่อสาร ด้วยการพูดคุยโดยสอดคล้องสื่อสารด้วยการพูดคุยโดยสอดคล้องจุดๆเนี่ยแหละครับ คือ ข้อความเริ่มต้นด้วยคำกริยา โอเคไหมครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ควรจะต้อง เอามาปรับใช้นะครับ เวลาที่เราจะเขียนวัตถุประสงค์เรื่องใดในองค์กรของเราก็เหมือนกัน นะครับเขียนวัตถุประสงค์ตามแผนงานตามโครงการตามกิจกรรม เราจะไม่เขียนว่าเพื่อไอ้นั่นเพื่อไอ้นี่แต่ว่าภายหลังจากการดำเนินกิจกรรมนี้เสร็จดำเนินโครงการนี้เสร็จแล้ว มันจะเกิดไอ้โน่นเกิดไอ้นี่เกิดไอ้นั้นขึ้นมานะครับนั่นแหละคือภาพที่มันควรจะต้องเป็นแน่นอนครับวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้เอามาใช้กับหลักสูตรฝึกอบรมอย่างเดียวนะครับเอาไปใช้ในการเขียนโครงการแผนงานกิจกรรมพัฒนาอะไรต่างๆได้หมดเลย อยากให้ลองนำไปทำดูนะครับ